ครับเพื่อนๆวันนี้อันนี้ก็เป็นวิธีผสมกบ อี พี ที่เก้าเนาะ อี พี ที่เก้า คราวนี้มาดูพ่อแม่พันธุ์นะครับผม ก็คือ ในการเตรียมพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็คือนี่ตัวแม่พันธุ์เนาะตัวแม่พันธุ์ประมาณนี้ คือ แม่พันธุ์ลำตัวต้องสากครับผม ด้านด้านด้านข้างเขานะครับด้านข้างตัวสังเกตดูก็เห็นนะครับจะเป็นสากกระดาษทรายถ้ามือลูกก็จะรู้นะครับ นี่คือแม่พันธุ์นะครับ ส่วนตัวผู้พ่อพันธุ์นะครับผม พ่อพันธุ์ก็จะตัวเล็กกว่าแม่พันธุ์นะครับ คือเราต้องล้างน้ำให้สะอาดนะครับผม ก่อนที่จะผสมพันธุ์เราต้องล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ งด งดอาหารนะครับ ขังไว้น้ำเหมือนเดิมนะครับ ล้างน้ำให้สะอาด งดอาหารนะครับผมทั้งทั้งวันนะครับ งดอาหารทั้งวันเพื่อเพื่อเวลาเขาผสมพันธุ์ เขาจะได้ไม่ไปขี้ใส่ใน ในพื้นที่ที่ผสมพันธุ์นะครับไม่งั้น ขี้เขาออกมามันจะ ไปจับไปจับเมือกกับไข่นะครับผม นะครับต้องล้างให้สะอาดงดอาหารนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ว่าทำไมต้องอยู่ในโอ่งในบ่อนะครับ นี่คือการเตรียมพ่อแม่ไม่เตรียมพ่อแม่พันธุ์นะครับก่อนที่จะผสมนะครับเตรียมน้ำเตรียมพ่อแม่พันธุ์ให้พร้อมนะครับผม แล้วก็จะมีเทคนิคออกมาเรื่อยๆนะครับคอยดูนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับสำคัญนะครับผมต้องปลอดโรคนะครับผมไม่มีโรคนะครับ